สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ง้อป่าได้ถอดรูปเป็นพระสังแล้วนะครับ
อืม
ขอบคุณช่างตัดผม
ยินดีครับ
โปรโมทร้านหน่อยครับผม
อ๋อThe Barber Club ครับอยู่โค้งประปากาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรีนะครับ
ใช่ครับตัวเมืองเลย
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้าผมมันยาวแล้วอ่ะก็จะได้มาตัดแต่ขอแนะนำจากช่างหน่อยว่า ประมาณกี่เดือนหรือเดือนละครั้งหรือยังไงดีการตัดผม
อืม โดยปกติก็เดือนละครั้งครับปกติเราอยู่เดือนละครั้งตัดผม
โอเค เดือนละครั้งจะดูแบบดูดีใช่ไหม
ใช่ครับจะดูดีตลอดครับถ้าเลยเดือนไปแล้วมันก็จะแบบทิ่มหูทิ่มคอแล้วครับพี่
อ๋อมันทิ่มคอใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ผมตัดนี่บอก FC หน่อยว่าทรงอะไร
เออ two block ครับผมเราตัดเป็น two block ครับ
ทูบ็อกนะครับ
แต่ว่าเป็น two block แบบว่าอะไรนะพี่ แจ็คธนพล
แจ็คธนพล FC บอกว่าหน้าตาผมเหมือนแจ็คธนพลนะ
เหมือนจริงเหมือนจริงครับ
คล้ายๆไหมนะครับผม
คล้ายๆ
มา
เชิญได้เลยพี่
นะครับ
ขออนุญาตครับพี่โอเคเชิญเลยครับพี่ส่งอะไรดีครับ
ได้ครับผม โอเคทุกคน บ๊ายบาย